สวัสดีครับผมเจ้าบ้านใจครับ
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
ก็เป็นเดือนนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พลันชัยครับ
แต่ที่เดิมเลยมีใครเป็นกู้ป้องซ้อมเรามั่ง
ก็มีพี่ฉลามพี่เพชรพวกพี่พี่ในค่าย
กับพวกพี่ๆเพื่อนๆตัวตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้จอร์จอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบเก้า
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบเอ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
วันนี้จอร์จเลยต้องมาเจอกับแสนวลิต
ครับ
ไม่เคยต่อยกันด้วย
ครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้วครับ
เขามวยสไตล์
ก็มวยครบเครื่องครับมีฝีมือก็ได้ไงก็ได้
วันนี้มาเจอแสนวลิตวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดี๋ยวดูบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์เราก่อนเนาะแล้วไปแก้ไขวุฒิกันไปเดียวล่าสุดจอร์จก็ต่อยไปที่
ล่ามเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เพชรสังวานครับ
เป็นไงวันนั้น
เสมอกันครับ
เสมอไปวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้าจอร์จมาลดเท่าไหร่
ครับ ลดปอนด์กว่าครับ
บอลกว่านี่ก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมมาชูมือคนเดียวไหมเนี่ย
พร้อมชูมือคนเดียว
ไม่ชูคู่แล้วนะ
ครับ
อ่าไฟนี้เราคุมมากี่กิโล
สี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้จอร์จ
หกสิบกว่าไฟครับ
ผลจังหวัด
นครศรีธรรมราช
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ชาวใต้ทุกคนและแฟนคลับไทยมาแบรนด์ชัยทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมแบบผมจะทำมาเต็มที่ครับ
อ่ะวันนี้คู่เอกช่องห้านะวันนี้ขอจอโชคดีขอบคุณครับ